โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับ วันนี้จะมาเตือนเพื่อนๆสาย DIY แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ก็คือจะมีเทปตัวนี้เป็นตัวประกอบใช่ไหมครับ ก็ตามหัวข้อคลิปเลยครับ เทปแบบนี้ก็ปลอมเหรอครับ ความจริงผมเจอมานานแล้วครับ แต่ผมไม่ได้ทำคลิปเตือนเพื่อนๆสักทีนะครับ เทปความร้อนนะครับ ตอนซื้อรูปอะไรมันก็เหมือนกันนะ ก็ซื้อมาจากเว็บออนไลน์ ในแอปแอปหนึ่งครับ แอปชื่อดังนั่นแหละ มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะครับ ก็ดูราคาก็ไม่ต่างกัน แต่ได้ของมา ก็ เพื่อนๆดูออกไหมครับ ว่าตัวไหนคือของปลอม ผมสปอยเลยครับว่ามีของปลอมแน่และของปลอมมันแล้วทำไงได้ มันใช้แทนกันได้ไหม มันอาจจะใช้เป็นเทปได้แทนกันได้ครับ แต่ว่าคุณสมบัติที่ว่าเป็นเทปทนความร้อนนะครับ มันก็ไม่มี มันคือเทปคุณสมบัติเดียวกับเทปใสบ้านเราเนี่ยครับ เทปใสพ่นสีนี่แหละ <laughs> ไม่เป็นการเสียเวลาอันไหนของปลอมนะครับ ลองเพื่อนๆลองทายมาสิครับ ว่าซ้ายหรือขวาครับเป็นของปลอม ให้เวลา5วิ โอเคครับ หมดเวลาครับ เฉลยครับ อันนี้ของปลอมครับ ส่วนจะรู้ได้ยังไง เทปทนความร้อนนะครับ ก็คือคุณสมบัติต้องทนความร้อนเนาะ งั้นก็มาลองวิธีนี้กันเลย ก็ใช้หัวแรงนะครับ ผมใช้หัวแรงเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับ 60 วัตต์ หัวแรงตัวนี้ 60 วัตต์นะ ความร้อนก็ประมาณ 300-400 องศา โอเค มา อันนี้นะครับ ที่ว่าปลอม เห็นสีนะครับ สังเกตตอนสั่งอะในรูปไม่รู้แน่นอนครับ แต่เขาได้ของมา ถ้าไม่เจอของจริงก็แต่ทดสอบได้ ก็ดูอาจจะแยกไม่ออกนะครับ เห็นสีของแท้นะครับ จะเงาเงา ของปลอมนะครับ จะขุ่นๆหน่อย แต่ถ้ามาเดียวๆก็ไม่รู้นะครับ มาทดสอบกันเลย ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวคลิปยาว ทดสอบอย่างนี้เลยนะผม อันนี้ปลอมนะ ปลอมนะ ด้านนี้ นี่ปลอม นี่ที่ผมว่าเป็นของแท้ ด้านซ้ายนะครับของแท้นะครับ ดูออกไหมเนี่ย ซ้ายนี่ของแท้นะ ดูในรูป โอ้โห ไม่แตกต่างกันเลย มา หัวแรงครับ ทดเทปทนความร้อน จัดเลย ทิม เอาหัวแรงวางเลยนะครับ เฮ้ย โทนได้จริงนะครับ <laughs> เป็นไง เทปทนความร้อนของแท้ วางหัวแรงได้เลยครับ วาง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ไม่ละลายนะครับ นี่ของปลอมที่ผมว่าด้านขวาเป็นของปลอม จัดเลย แงบ <laughs> ขาดเห็นอันนี้วาง10วิ อันนี้แตะไป ละลาย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังเริ่มประกอบแบตด้วยนะครับ <laughs> ว่าระวังเจอของปลอมนะครับ คุณสมบัติมันก็คือเทปใสนี่เอง มันใช้ทนความร้อนอะไรไม่ได้นะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ก็ทดสอบตามที่ผมทดสอบนี้เลย แค่หัวแรงก็ละลายแล้วนะครับ ไม่ต้องถึงไฟแช็ก แต่ไฟแช็กนี้ก็ละลายเหมือนกันแหละ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ของเขาดีจริงๆนะเนี่ย 60 วัตต์